สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ พาเพื่อนๆมา สวนน้อยจ้า มาถางหญ้า โอ้ย ขึ้นง่ายง่ายเพื่อนๆ หญ้าหน้าร้อนสุยอมรับเลย นี่ก็จะเป็นต้นบวบจ้าเพื่อนๆ ต้นบวบเนาะ เนี่ย ก็เริ่มเป็นช่อดอกบ่เพิ่นว่า เนี่ยจ้ายอดบวบเนี่ย เก็บไปกินหลายเทื่อแล้วจ้าเพื่อนๆ ยอดบวบ สุเอาไปผัดจ้าเพื่อนๆ เอาไปผัด เฮ็ดกับข้าวหลายอย่าง เอาไปใส่แกงก็ได้ แกงก็แซ่บจ้า เพื่อนๆเบิ่งนะ เบิ่งกล้วย กล้วยไข่สุ เพิ่นขยายแล้วเด้เพื่อนๆเนาะ เบิ่งนะ จากที่เฮา เอามาปลูก ต้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เป็นสองต้นแล้วจ้ะเพื่อนๆ เริ่มเป็นสองต้นแล้วจ้ะ เนาะ ใบเพิ่นก็เอาไปห่อขนมได้จ้ะเพื่อนๆ สุก็ลองปลูกใบจ้ะ ลองเฮ็ด เนาะ เฮาก็บ่เคยปลูก ก็ลองปลูก แต่บ่รู้ว่า ถ้าหน้า หนาวมานี่เพิ่นจะเป็นจั่งใด สุก็บ่รู้จ้ะเพื่อนๆ ก็ลองปลูกไป พู้นน่ะ เบิ่งหน่อเพิ่นน่ะ ขึ้นบักหลายเพื่อนๆ เห็นบ่ นี่จ้ะ หน่อเพิ่นขึ้นเต็มอยู่ นี่เนาะ มีตั้งหลายพุ้น ข้างพุ้นก็มี นี่จ้ะ นี่ต้นที่สองจ้ะเพื่อนๆ นี่ต้นที่สองของเพิ่น นี่คือต้นแรกที่สุเอามาปลูกเนี่ย ต้นออกแดงๆนี่จ้ะ นี่ ต้นนี้ต้นแรก แล้วก็มีหน่อขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะ แต่ตั้งแต่ปลูกสุก็บ่ได้บำรุงอิหยังเพิ่นค่ะ ตั้งแต่ตอนแรกเลย ก็ หลังจากนั้นก็บ่ได้อันนี้อิหยังให้เพิ่นจ้ะ กล้วยไข่จ้ะเพื่อนๆ เฮาที่เฮาน้อยเนาะ นี่กล้วยไข่แล้วก็เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นบวบจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ปลูกในที่น้อยๆของเฮานี่ล่ะ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้จ้ะ ให้เพื่อนๆเบิ่ง ดอกเพิ่น เนี่ย ช่อดอกเพิ่น นี่จ้ะ เนาะ ดอกบวบ เดี๋ยวจักหน่อยก็คงจะเป็นหน่วยให้อยู่ดอกจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ บวบของเฮา ใบขึ้นเต็มแล้วจ้ะเพื่อนๆ เห็นบ่ พู้น สุได้เงยหน้าเบิ่งแล้ว เห็นบ่จ้ะ นี่เนาะ นี่จ้ะ ขึ้นพืดมาเลยใบ ยังบ่ทันได้เป็นหน่วยจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ผู้ใหญ่บ้านก็ได้เฮ็ดค้างสูง ประมาณจะ 2 เมตรแล้วบ่เนาะนี่ นี่เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นถั่ว เป็นถั่วฝักยาวจ้ะ ได้เก็บกินไปเรื่อยๆ อยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ได้เก็บกินเรื่อยๆ อยู่ แล้วก็ผักปังจ้ะเพื่อนๆ ผักปังสีเขียวสีแดง ให้เพื่อนๆ สังเกตอยู่บ้านย่ากับอยู่สวนน้อยสุก็ปลูกคือกันเด้อจ้ะเด้อ นี่ดอกเพิ่นจ้ะ เนาะ อาจจะเพิ่นบ่เคยเห็นก็มีจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ดอกผักปังสีแดงจ้ะเพื่อนๆ ผักปังสีเขียวทันได้เห็นมีดอกจ้ะ เดี๋ยวเนี่ย ตัดไปกินเลยจ้ะเพื่อนๆ ยอดเพิ่นเนาะ เอา เพิ่นเริ่มจะเป็นหน่วยแล้วบ่เนาะ ผักปังแหม นี่จ้ะเพื่อนๆ สุว่าจะลองเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์เพิ่นจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ แม่นหน่วยเพิ่นบ่ แม่นอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสุจะลองเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ เพิ่นจะรอดหนาวบ่ ถ้าเพิ่นรอดก็คงจะได้จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ผักปังอันนี้สีแดงจ้ะ ผักปังนี่จ้ะเพื่อนๆ ตัดยอดนี่ เนี่ย จั่งตรงเนี้ย ตัดปักชำได้จ้ะ อยู่บ้านย่าสุกะได้เฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ ปักชำโลด ปักชำปลูกต่อได้จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เบิ่งหญ้าขึ้น ฮกขนาด ผู้ใหญ่บ้านสุกำลังลุยถางหญ้าอยู่จ้ะ นี่ก็จะเป็นต้นใบนี่จ้ะ แมงลักเพื่อนๆ เริ่มใหญ่แล้วเด้จ้ะ นี่ เบิ่งนะ ผักปังก็มาพันเพิ่นอยู่นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวสุจะพากันซอยกันถางหญ้าก่อนจ้ะเพื่อนๆ ก่อนจะถางหญ้าเนาะ เดี๋ยวสุจะพาไปเบิ่งกัน พาไปเก็บเมล็ดพันธุ์ของถั่วแระจ้ะเพื่อนๆ ถั่วแระที่ว่าเฮาจะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ สุเอาไว้สองต้นจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเด้อ สุจะพาเพื่อนๆ เข้าไปซอยน้อยๆ นี่ นี่ ซอยนี่ เดี๋ยวสุพาเข้าไป นี่จ้ะ เดี๋ยวเด้อ ถั่วฝักยาวก็เต็มๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้เนาะ นี่จ้ะ ถั่วฝักยาวก็ นี่จ้ะเพื่อนๆ เป็นหน่วยน้อยๆ อยู่เนาะ นี่จ้ะ เพิ่นเก็บกินเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ เก็บกินเรื่อยๆ เดี๋ยวอยู่สวนน้อยนี่บ่ได้เอาไว้มาเฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะ แมงกินเพิ่นอยู่บ้านย่าจ้ะ เดี๋ยวเอาต้นที่อยู่บ้านย่าเนาะ เอาเป็นเมล็ดพันธุ์ นี่จ้ะเพื่อนๆ ถั่วแระจ้ะ เนี่ย ถั่วแระที่ว่าจะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวเด้อ เพิ่นพันกัน นี่จ้ะ เนี่ย ก็คือว่าได้ อันนี้สุจะถอนออกเป็นต้นไปเลยเนาะ แล้วจั่งไปแกะเอา นี่จ้ะ เดี๋ยวเลือกเพื่อนๆ โอ้ ฮากเพิ่นอันนี้ดีอยู่ เดี๋ยวเลยจ้ะ มื้อนี้ก็แดดร้อนจ้ะเพื่อนๆ ประมาณ 31 องศามื้อนี้ อยู่อากาศที่ญี่ปุ่นเนาะจ้ะเนาะ เขตที่สุอยู่นี่นะ นี่จ้ะ นี่จะเป็นถั่วแระ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ ถั่วแระที่เฮาเพาะเมล็ดเองแล้วก็ปลูกเองเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเบิ่งปีหน้าเฮาจะได้เมล็ดพันธุ์เองบ่จ้ะ เนี่ย เก็บไปเลย โอ้ แข็งอยู่จ้ะเพื่อนๆ รากเพิ่นเดินดีคัก นี่จ้ะ ได้เมล็ดพันธุ์ถั่วแระ เด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะพาเอาออกมาทางพี้จ้ะ แดดส่อง เด้อ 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 มาทางพี้ นี่จ้ะ นะเพื่อนๆ เฮาก็จะได้ นี่จ้ะ เมล็ดพันธุ์ของถั่วแระเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็คงคิดว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ดีดอกเพื่อนๆ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ นี่จ้ะ สุจะเอาไว้แบบนี้เลย สุจะบ่แกะจ้ะ เอาแต่เม็ดเพิ่นนี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆ มาเก็บเมล็ดพันธุ์ของถั่วแระจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ